กาญจนบุรี จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณศาลา หกสิบ พรรษามหาราช อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายรณภพ เวียงสิมมา นายอธิสรรค์ อินตา นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธี จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณร จำนวน สามสิบเจ็ด รูป เพื่อเป็นการรวมใจไทยทั้งชาติในการแสดงความจงรักภักดี และร่วมบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงพระราชธิดาพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระเชษฐภคินี และพระอนุชาสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เมื่อแรกประสูติ ทรงดำรงพระอิสริยยศ หม่อมเจ้า มีพระนามว่า หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล ต่อมาได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าจักริดยาภามหิดล จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล ภายหลังพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้า และอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานพระยศ พันเอกหญิง ในฐานะพระอาจารย์หัวหน้าแผนก โรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า อัตราพันเอก นอกจากนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปรีชาสามารถ ด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ สิริวัณณวรี และ เอสโฮม ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน